มาดูความน่ารักของคู่จิ้นฟินเวอร์จากข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะพี่หนุ่มกรรชัยกับพี่มดดำอย่างที่ทราบคู่นี้เขาจิ้นกันมาก
ให้เยอะ ค่ะ อืม
ก็วันเกิดไงที่เอาแหวนเพชรให้นะพี่หนุ่มเอาให้พี่มดดำ
โอ้ยแหวนคาเทียแหวนคาเทีย
ลดอยู่เนาะ
ปังมากคุณผู้ชมแล้วจริงๆอ่ะเมื่อวานพี่มดดำกับพี่หนุ่มเขามีงานแต่พี่
ค่ะ
ค่ะ
หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาไม่ได้มา
เอา
ก็เลยให้นี่แหละค่ะพี่มดดำเขาเหมือนเป็นโฆษกประจำตัว
อา
พูดคุยให้ความรู้สึกถึงความรู้สึกต่างๆนานานะคะรวมไปถึงพี่มดดำเองนะคะก็ส่งกำลังใจพี่หนุ่มกรรชัยด้วยเพราะว่าช่วงนี้โอ้โหงานเยอะมากข่าวหนักๆดราม่าเยอะมาก
ค่ะ เออ รุมเร้า
ไปฟังเสียงพี่มดดำกันหน่อยค่ะ
คุณหนุ่มยุ่งจริงเขาเหนื่อยตัวพี่หนุ่มเองเขาต้องยอมรับ
งานเยอะมาก
เขาไม่เหมือนกับรายการเขาเข้า11 โมงแต่คนบ้ามันตื่นตี 5แล้วตี 2มันยังไม่นอนอ่ะ
เออเขาต้องหาแขกหาอะไร
เพราะฉะนั้นน่ะ มันเหมือนแบบว่าเขาออก11 โมงจริงนะ แต่แบบว่ากว่าเขาจะนอนนิดก็ดูแค่คุณเล่มขับเฮาส์กันอ่ะตี 1กรรชัยยังอยู่ขับเฮาส์อ่ะมันดำว่ามันโหลดสำหรับคนคนหนึ่งซึ่งในเมื่อเขาเลือกอย่างนั้นแล้วก็คือเขาก็ไปให้สุดแล้วเขาก็ไปสุดของเขาจริงๆ
ใยมาจากข้างใน
นี่ไง
inner เขาเป๊ะมาก
เออจริงๆเขาเพื่อนกันอะเนาะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
อืม
อะเจอความน่ารักของพี่หนุ่มพี่มดดำนะคะได้ในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก่อนที่อีกหนึ่งพิธีกรหน้าใหม่พี่ป๋อณัฐวุฒิเมื่อวานนี้มาในลุคแบบ
เดี๋ยวนะ
อืม
คุณก้าวกล้า
ก้าวก้ามาริโอ
คือเธอ
เออ
กำลังดังเลย
ที่เพิ่งจบไป
ที่เขามัดจุกไงแหม cover ทรงผมเขาอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยมาริโอ
เฮ้ยก็เหมือนอยู่นะ
ป๋อหรือเปล่า
หล่อสดใสไม่น่าเชื่อว่าดีกรีความห่วงพี่เอ๋เนี่ยยังพุ่งปรี๊ดด้วย
มาจุกมาจุก
หลายคนเคยอ่านเห็นเพจแล้วนะคะว่าพี่ป๋อเนี่ยบอกว่าตอนนี้โอ๊ย
อืม
โอ้พี่เอ๋สวยจัง
สงสัยพี่โดนภาวะวัยทองมันโจมตีหนักเลย
อ้าวสวย
มันอดหึงอดหวงภรรยาสุดสวยไม่ได้พี่เอ๋เนี่ยไม่ได้เลย
สวยจริงอ่ะ
จริง
ไม่ห่วงได้ยังไงคุณดูพี่เอ๋ดิ
สวย
อืม
สวยป่านนี้
มาก ก็วันที่มาไทยรัฐออร่า backdrop เราแบบโห
โอ้หมองไปเลยเนาะสีขาวว่า
จริง
นะคะยิ่งตอนนี้พี่เอ๋เนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ความงามเป็นความสวยความงามแล้วหุ่นรูปร่างดีเวอร์โอ้ยยิ่งห่วงคูณสองเข้าไปใหญ่อ่ะไปฟังเสียงนิดนึงค่ะ
นี่ไง ภาพเนี้ย สวย
พี่คิดว่าพี่ก็เข้าสู่วัยทองด้วยนะ หน่อยๆอ่ะบางทีก็หลอนนะบางทีก็เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็เข้าใจเดี๋ยวก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวก็เห็นด้วยกับรูปถ่ายเซ็กซี่เดี๋ยวก็พักๆก็เริ่มไม่ชอบในหัวพี่ตีกันตลอดเวลานะตีกันทางซ้ายกูก็เห็นด้วยทางขวากูก็ไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรเลย พี่บ้าบอไปเอง
พี่บ้าบอไปเอง
เหมือนหลอนอ่ะพี่หลอนของพี่ไปเองพี่ไปเช็คของพี่พี่ไม่รู้ไม่รู้นั่นแต่สุดท้ายไม่มีอะไรหรอกครับก็ไปกับเพื่อนเขา
บอกไปเองนะคะ
เอ๋จ๊ะป๋อเนี่ยบ้าบอไปเองโอ้โห
ค่ะ
เขาคลั่งรักมากเลยนะ
อ๋อ
แต่ว่าไปพี่ป๋อ
เมียเขาสวยอ่ะ
เหมือนน้องภูเหมือนกันนะคะ
ค่ะ